กราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้ติดตามยโสธรานะคะ ใน EP นี้เป็น EP สุดท้ายนะคะ เป็น ที่ว่าด้วยเรื่องของพิพิธภัณฑ์ชุมชนนะคะ ที่มีการศึกษาในพื้นที่ของ อำเภอ ขวาวศรีนรินทร์จังหวัดสุรินทร์ก็คือแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแหล่งประกึมเงินสุรินทร์นั่นเองนะคะ ซึ่ง EP นี้เป็น EP ที่ 27 นะคะ ว่าด้วยพิพิธภัณฑ์ชุมชนกับการอนุรักษ์นะคะมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นว่าด้วยพิพิธภัณฑ์ชุมชนและแหล่งเรียนรู้นะคะ ดังนั้นเรามาดูความหมายของคำว่าแหล่งเรียนรู้กันว่าหมายถึงอะไรนะคะ มีประโยชน์อย่างไร มีคุณค่าอย่างไรนะคะ แล้วก็เป็นที่ไว้สำหรับอะไรบ้าง แหล่งเรียนรู้เนี่ยนะคะหมายถึงแหล่งข้อมูลข่าวสาร สารสนเทศและประสบการณ์ที่สนับสนุนส่งเสริม ให้ผู้เรียนใฝ่เรียนใฝ่รู้แสวงหาความรู้ และเรียนรู้ด้วยตนเองตามอัธยาศัย เพื่อเสริมสร้างให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้ ดังนั้นการแสวงหาความรู้และเรียนรู้ด้วยตนเองตามอัธยาศัย เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้สามารถ ที่จะศึกษาด้วยตนเอง เข้าถึงด้วยตนเอง เห็นรู้ด้วยตนเองนะคะ ดังนั้นแหล่งเรียนรู้หมายถึงข้อมูลข่าวสารสื่อสารสนเทศ และก็แหล่งความรู้ทางวิทยาการ และประสบการณ์ที่สนับสนุนส่งเสริม ให้ผู้เรียนใฝ่รู้ใฝ่เรียนแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ตามอัธยาศัยอย่างกว้างขวางและต่อเนื่อง จากแหล่งต่างๆ เพื่อเสริมสร้างให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้ และบุคคลแห่งการเรียนรู้นะคะ ซึ่งคำกล่าวจากท่านประเวศวสีนะได้กล่าวว่าแหล่งเรียนรู้เป็นแหล่งรวมวิทยาการที่สังคมยอมรับ และถือว่าเป็นสิ่งสำคัญยิ่งและจำเป็นสำหรับการเรียนรู้ศึกษาค้นคว้าด้วยนะคะ ของประชาชนนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องหมายของความเจริญของประเทศชาติอีกนัยยะหนึ่งเช่นกัน จากท่านดำริบุญชูเนี่ยนะคะได้กล่าวว่าแหล่งเรียนรู้นะคะหมายถึง แหล่งข้อมูลข่าวสารความรู้ประสบการณ์ทั้งหลายตามอัธยาศัย และต่อเนื่องจนเกิดกระบวนการเรียนรู้ และสุดท้ายเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ความสำคัญของแหล่งเรียนรู้ 1 อาจจะเป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีพ 2 อาจจะเป็น แหล่งปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน การศึกษาค้นคว้าแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง 3 แหล่งเสริมสร้างประสบการณ์ภาคปฏิบัตินะคะ ซึ่งสามารถสรุปพิพิธภัณฑ์ชุมชนแหล่งเรียนรู้เนี่ยว่ามีความสำคัญในเชิงความรู้อย่างมาก แล้วก็ถือว่าเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลประวัตินะคะสิ่งที่มีอยู่ในชุมชนเพื่อให้เกิดประโยชน์ในด้านต่างๆต่อไปนั่นเองนะคะ ดังนั้นจากการ เขียนผลงานทางวิชาการในเรื่องนี้นะคะเราได้เสนอแนวทางการบูรณาการนะคะพิพิธภัณฑ์ชุมชนและแหล่งเรียนรู้ไว้ดังนี้นะคะก็คือ 1. การบูรณาการเข้ากับศาสตร์วิชาการสมัยใหม่ ให้นักศึกษาเนี่ยทำการศึกษาเป็นการส่งเสริมความรู้ เพื่อให้เห็นมิติ เช่น วัฒนธรรมประเพณี ความเชื่อพิธีกรรมอัตลักษณ์ที่มีอยู่ในท้องถิ่น ที่มีการรวบรวมไว้และขยายต่อยอดเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะคะ 2. การบูรณาการพัฒนาต่อยอด แนวทางพัฒนาชุมชนจังหวัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หรือเห็นความสำคัญคุณค่าประโยชน์ในการพัฒนาชุมชน ย่อมต้องศึกษาดูพื้นที่กลุ่มชาติพันธุ์อัตลักษณ์นะคะ แล้วก็ที่สามารถต่อยอด ให้เป็นลักษณะเชิงสร้างสรรค์ นะคะ แล้วก็การพัฒนาการท่องเที่ยวได้ การพัฒนานวัตกรรมชุมชนได้ แล้วก็การบูรณาการเข้ากับสถานศึกษาในโรงเรียน 8 กลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมท้องถิ่น เพิ่ม แหล่งเรียนรู้จุดสำคัญ ที่สามารถบอกถึงความจำเพาะแยกประเด็นวิเคราะห์อธิบาย สรุปความได้อย่างน่าสนใจได้อีกหน่วยหนึ่งนะคะ ดังนั้นพิพิธภัณฑ์ชุมชนจึงถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ส่งเสริมสืบสานการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมชุมชน ที่สามารถเป็นกรอบในการพัฒนากลุ่มชาติพันธุ์ ที่สามารถต่อยอด ไปสร้างพิพิธภัณฑ์กลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆ ของกลุ่มชาติพันธุ์กุย กลุ่มชาติพันธุ์ลาวนะคะเพื่อไว้ทำการศึกษาชุมชน ไว้ทำการศึกษาของโรงเรียน นักศึกษานักวิชาการและบุคคลทั่วไปได้ แล้วก็สามารถใช้เทคโนโลยีสื่อสารสนเทศ การทำสื่อออนไลน์ เพื่อโปรโมทประชาสัมพันธ์ บอกเล่าเรื่องราวเชิญชวน เพื่อให้รับรู้ข่าวสารเบื้องต้นได้อย่างน่าสนใจนะคะ อันนี้จึงเป็นแนวทางการบูรณาการพิพิธภัณฑ์แหล่งชุมชน เพื่อส่งเสริมให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มั่นคงยั่งยืน แล้วก็ได้รับการตอบรับได้เป็นอย่างดี ดังนั้นใน EP ที่ 27 พิพิธภัณฑ์ชุมชนกับการอนุรักษ์มรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นว่าด้วยพิพิธภัณฑ์ชุมชนและแหล่งเรียนรู้ก็มีความสำคัญเช่นนี้นั่นเองนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับ yasothara Siripaprapagon เพื่อที่จะได้เป็นขวัญและกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานดีๆ นานาสาระท้องถิ่นนะคะ ที่จะนำมาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะให้กับทุกๆท่านนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ทางด้านวิชาการประโยชน์แก่นักเรียน หรือประโยชน์แก่ผู้ที่ให้ความสนใจว่าบ้านเมืองเราในแต่ละพื้นที่มีอะไรบ้าง มีช่องไหนบ้างเอ่ยที่สามารถนำเสนอนานาสาระท้องถิ่นในพื้นที่ของตนเอง แล้วก็เป็นการศึกษามาแล้วนะคะ เป็นการสำรวจเป็นการวิจัยมาแล้วนะคะทำให้ชุมชนบ้านเมืองของตนเองเนี่ยได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารที่มาที่ไปประวัติศาสตร์นะคะ จนเกิดความภาคภูมิใจได้นะคะ สามารถที่จะติดตามในช่องของ yasothara Siripaprapagon ได้นะคะกราบสวัสดีกราบขอบพระคุณมากค่ะ